ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอ้สวัสดีโยโย่อยู่กับผมดังคุงและกุยส้มนะครับขอเสียงกุยส้มหน่อยเร็วสวัสดี นั่นแหละเสียงกูเองเดี๋ยวนะตอนนี้นะครับเราอยู่กับโอ้ my god ชิบหายแล้วบูกูต้องบูแล้วล่ะมา ตอนนี้อยู่กับเกม overwatch เถื่อน overwatch แบบเถื่อนนะฮะเอาล้อเล่นล้อเล่นมันคือเกม paladins นั่นเองนะครับ paladins ก็คือเป็นเกมหนึ่งในเกมใน Steam นะครับที่รูปแบบ การเล่นคือการดันรถไฟของเราไปให้ถึงด่านตรงข้ามให้ได้นะครับผมประมาณนั้นแล้วก็มีหลายโหมดอยู่ เชี่ยกูต้องบู๊อะไรมาตอนนี้ผมเล่นเป็นตัวมีฟ อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นตัวแบบสเกลแบบยังไงวะกระโดดกระโดดแล้วก็หลอยหลังนะฮะเป็น carry เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะกูบอกไม่ถูก มานะฮะก็มาโอ้ยมังกรตัวเบลอเลยมานี่ มานี่ครับคือเกมมันก็คล้ายๆ overwatch นะฮะก็อย่างที่ผมบอกเกมมันคล้ายๆอ้าวกูชนะแล้วเรียบร้อย Defense Successful ก็คือเกมนี้มันคล้ายๆ overwatch ครับคล้ายๆ overwatch เลยแบบประมาณเนี้ยอารมณ์แบบคล้ายๆกันแต่ฟรี โคตรเท่ นะฮะนี่ขี่ม้าด้วย หมุนได้ด้วยโยโยโย เราก็ต้องรอเวลานะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปบู๊ในอีก20วิ ตอนนี้เราก็ขี่ม้าแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ผมอัพม้าไวนะครับเราก็สามารถขี่ม้าได้ไวขึ้นมาก Capture point spawning 15วิ19 8ชิบหายแล้วไม่นะไม่นะระเบิดจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วโอ้โหไฟยังสวย โอ้สุดยอดเพื่อนควันสวยมาก ไปเลิศเลยไปเลือดเลยไปโลดไปโลดนี่ครับขี่ม้ากูแซงมึงแน่ม้ากูต้องไวกว่า ชิบหายแม่งไปไวจัดนี่มาแล้วนี่ครับเจอก็คือ เราต้องอยู่ตรงนี้นะครับให้ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้น 100% นะครับแล้วรถไฟเราจะเกิดแล้วเราต้องดันไปถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ ใครทำให้รถไฟมันเกิดขึ้นมาได้ก่อนก็จะได้ดันนะฮะส่วนใครที่ ไม่ได้ดันรถไฟก็ต้องมาป้องกันนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามดันรถไฟมาถึงป้อมเรามาไอสัตว์ มานี่กู เมฟโอ้ยโอ้โหมังกรนี่เหี้ยเกลียดตัวนี้ว่ะแม่งโคตรหนาอะไรเงี้ยแม่งตัวอะไรวะตัวใหม่อ่ะไม่รู้ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวใหม่แหละ แม่ง โกงว่ะแม่งมายืนตรงเนี้ยแล้วก็แทงไอสัตว์มา support มึง support เหรอ support เหรอมึงไป support เพื่อซีมมาอะไรคนเดียว อ้าวเฮียล่วงโง่ แม่งลงไปตายเองเลยสัตว์ โง่จัด มาดิครับไปไหนกันแล้วครับผมเฮ้ยผมเจอแล้วมาโอ้โหเฮียแม่งหมุนเป็นไอ้นั่นเลยอะ ไอตัวอะไรวะโกงอ้าวชนะกูชนะแล้วเหรอ อ้าว เฉย มาครับตอนนี้เราอยู่ในเกมใหม่แล้วนะครับผมโอ้ย ขี่มาจากกระจโอ้โหแม่งอยู่กันเต็มไปหมดเลยแล้วเพื่อนกูไปไหนกันหมดเลยในทีมกูเนี่ยทำไมเหลือแต่กูคนเดียว โอ้ยโอ้โหมาแล้วรถไฟแม่งดันมาแล้วเพื่อนไปหยุดการดันรถไฟของมันเร็ว หยุดมันดันป้อมเดี๋ยวมันจะดันป้อมเราชิบหายแล้ว โอ้ย ไอแอบเหรอแอบเหรอมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมานี่เลยมานี่เลยเพื่อนมึงจะไปไหน เรียบร้อย โอเคมาตอนนี้นะครับเราต้องขี่ม้าไปจุดเกิดเหตุที่กูตายเมื่อกี้นะ อ้าวไปไหนวะอ๋อนั่นไงเจอแล้ว ม้าอยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนเหรอคิดว่าโอ้โหโดนโซ่ ว่าเจ็บเจ็บเจ็บกูเจ็บแล้วกูเจ็บแล้วเจ็บหนัก รอเลือดหิวแป๊บรอเลือดหิวเองไอสัตว์โอ้ยกูจะตายแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ยมาบูบูกูบูแล้วบูแหลกบูแหลกลานมาดิโจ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  เฮ้ยเฮ้ยแอบแอบกูต้องไปหลอย carry มัน มานี่กูปาดูทุกดอกข้อดีของตัวนี้ก็คือปลาไม่อั้นนะครับปลาไม่จำกัดมีดกูมีไม่อั้นนะฮะเสกมีดตลอด โอ้ยหมาบินเหรอมึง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 บินได้เหรอบินนี่เรียบร้อยแตกโอ้ยชิบหาย หนีก็ หนีแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลเดี๋ยวตาย เลือดกูยิ่งน้อยๆอยู่ด้วยหมาไอเต่าทองไอเต่าทองแตวมึงตายเรียบร้อย โอ้โหมันโอ้โหคือเกมนี้ต้องแบบต้องตาไวนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเละเทะนะฮะเละเทะชิบหายเลย ชนะครับเรียบร้อยฮะธรรมดา ธรรมดาธรรมดาโอ้40 วิพระเจ้า หากชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยล่ะ